ครับอะไรทำให้คุณโบถึงเปิดส่งรูปคุณแตงโมเป็นคนแรกๆนะครับ
พี่โบพี่โบพี่โบไม่มีรูปไอ้ที่น้องโมมัน มันมันมันใส่โอเวอร์โค้ทขับเรือเหรอ จะได้ส่งไปให้สื่อพี่โบส่งให้สื่อเองเลย บอกว่าเนี่ยคือชุดจริง ๆ ที่ต้องค้นหามันมีเสื้อคลุมอยู่ใช่เปล่าไม่งั้นเขาก็หาแต่เสื้อขาวไม่ทราบตรงนี้บีมไม่รู้นะบีมกับชาไม่ได้ดูข่าวพี่พี่โบมีส่งข่าวบอกยังครับ ผมว่าเนี้ยสำคัญมากเลยนะพี่ครับ
นะคะ นี่คือ
ตัวตัวนี้ก็จะเป็นเพื่อประโยชน์ในการค้นหาคุณแตงโมเท่านั้นไม่ไม่กระทบกับเนื้อคดีนะครับ
โบที่โบเขียนไปแล้ว นะคะโบเขียนไปแล้วตรงนั้น แล้วก็ โบก็พอบีมส่งมาแบบเนี้ย โบก็ไปขอรูปจากกติกมา จริงๆแล้วเนี่ยโบอยากได้รูปที่บีมบอกด้วยซ้ำว่าเป็นรูปที่โอเวอร์โค้ทที่แตงโมขับเรือ คือตอนที่เราอยู่ที่ท่าเรือเราเราเราดูรูปกัน เราบอกว่าไปทำอะไร มีหลักฐานให้เขาเปิดรูปให้ดูว่าทำอะไร เราได้ดูกันตรงนั้นนะคะ และบีมเองก็อยู่ตรงนั้นด้วย แล้ว พอเขาส่งรูปมารูปนี้ด้วยความที่โบรู้สึกว่ามันมันต้องรีบด้วยความที่บอกเป็นประโยชน์อ่ะคือด้วยความตกใจแล้วโบก็เลยโพสต์ไป แล้วก็บอกไปว่าเนี่ยเราอยู่ที่ท่าเรือเพื่อเพื่อให้เขามั่นใจว่าเออโบอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
พนักงานสอบสวนแล้วก็จากเจ้าหน้าที่เพื่อให้การหาข้อเท็จจริงนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมที่สุดต่อ คุณแตงโมนะครับเป็นไปโดยยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้กระทบตัวคดีด้วยผมขออนุญาตนำให้เฉพาะคุณโบเนี่ยตอบคำถามในส่วนที่เกี่ยวกับความเข้าใจผิด ของสังคมนะครับโดยไม่ให้มันกระทบเนื้อคดีหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับคดีความไม่ได้ยุติโดยสื่อหรือเสียงตัดสินหรือเสียงพูดของประชาชนนะครับ คดีความยุติที่ศาลนะครับดังนั้นขอให้ความจริงที่เกิดขึ้นวันนี้ซึ่งวันนี้คุณโบได้ทำหน้าที่พลเมืองดีตรงนี้ไปแล้วนะครับ คำถามแรกนะครับที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำไมคุณโบถึงขึ้นมาให้การในวันนี้ครับ น่าจะเป็นเรื่องว่าทำไมถึงมาช้าทำไมเพิ่งมา
อ๋อ โอเค คือ โบได้รับข้อมูลตั้งแต่แรกถูกไหมคะโบเป็นคนแรกๆเลยที่กระติกโทรหา เพราะฉะนั้นแล้วโบจะมีข้อมูลที่เขาพูด แต่ว่าพอโบเห็นทั้งคำให้การทั้งการที่เขาไปออกรายการทีวีคำพูดต่างๆของเขาอะ บางอย่างมันขัด มันขัดแย้งกับสิ่งที่โบรู้ ได้ยินมา โบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง นะคะโบเลยรอให้เขาพูดให้จบ และถึงเวลาตอนนี้โบคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่โบจะออกมาพูดความจริงค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวก่อน รวมถึง เพื่อนพี่น้องที่คริสตจักร แล้วก็ แฟนคลับ ญาติสนิททุกคน แตงโมเองเป็น เป็นคนที่อยู่ในสังคม บันเทิงมานานเราทุกคนเราจะรู้สึกผูกพันกับแตงโมอยู่แล้วการที่สูญเสียเขาไปมัน มันเป็นเรื่องใหญ่ มากๆโดยตัวโบเองในฐานะที่ สนิทกับน้อง โบเสียใจมากๆ แล้วก็วันนี้ก็มาให้การตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ที่ให้การช่วยเหลือหลายๆอย่างนะคะ ทั้งคนที่โบติดต่อไปในวันที่เกิดเหตุ ขอบคุณบีมสรัญยูนะคะ ขอบคุณทางคุณต้นกรมเจ้าท่า ขอบคุณพี่เจเจตรินที่ให้คำแนะนำ น้องจูน พี่เปิ้ลนาคอนนะคะ ขอบคุณมากๆที่ที่ช่วยเหลือออกมาในวันนั้น แล้วก็ขอบคุณอาสาสมัครทุกคน แล้วก็กู้ภัยที่พยายามให้ร่างน้องขึ้นมาได้ โอเค จบ ขอ ขอเรื่อง ขอเรื่องที่โบไปเกี่ยวข้องแล้วกันนะคะ เอ่อ เริ่มจากว่าน้องกติกก็โทรมาหาโบ แล้วก็แจ้งว่าแตงโมตกน้ำ ตอนนั้นโบก็ตกใจมากๆ บอกตามตรงว่าทำอะไรไม่ถูก ก็วางไปก่อน ก็ถามข้อมูลบางอย่างว่าเออ มีอะไรเกิดขึ้นยังไง อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ ให้การกับตำรวจแล้ว แล้วก็ตามทุกคนที่ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ให้เขาให้ความช่วยเหลือ จนถึงเวลาหนึ่งก็คิดว่ากติกโอเคไหม โอเคหรือเปล่า เนื่องจากว่ากติกเองทั้งแตงโมเองก็อยู่ที่คริสตจักรแห่งความสุข เราผูกพันกันนะคะ เป็นพี่เป็นน้องกัน ไม่ว่าคือที่คริสตจักรเนี่ยค่ะ ถ้าเวลามีใครมีปัญหาเจ็บป่วย เข้าโรงพยาบาลเสียชีวิต ส่วนใหญ่เขาก็โทรหาโบกันอยู่แล้ว ภายในเดือนเนี่ย สองสามคน ซึ่งมันก็หนัก แต่เรื่องแตงโมนี่เป็นอะไรที่ช็อกมาก เนื่องจากเขาไม่ไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเขานะคะ โอเค พอไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้ไปอยู่ที่ท่าเรือของ เอ็น บี ซี นะคะ เอ่อ ก็ได้เจอกับทุกๆคน ทุกๆคนที่อยู่ในข่าว แล้วโบก็นั่งอยู่ที่ท่าเรือ เอ็น บี ซี ก็อยู่ทั้งคืนนะคะ แต่ว่าทั้งคืนของโบเนี่ยหมายถึง เอ่อ ตีสามนะคะ ทั้งคืนของโบเนี่ยหมายถึงตีสาม เอ่อ แล้วหลังจากนั้นก็โบเป็นคนขับรถของแตงโมไปส่งกระติกที่บ้าน เนื่องจากว่าเขาดูช็อกแล้วก็ขับรถไม่ไหวค่ะ ก็ไปส่งเขาที่บ้าน ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ไปที่อีกที่หนึ่งท่าเรือพิบูลสงครามนะคะ ตอนแรกกระติกเองก็ส่ง location ตรงนั้นมา ซึ่งบอกว่าขับไปจะถึงแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าตรงนั้นน่ะ คนเยอะมาก มีเรื่องโควิดด้วย นักข่าวเยอะ อย่าเพิ่งไปเลย บอกก็โอเค อ่ะขออนุญาตย้อนไปก่อนที่ตอนคุยกันในไลน์ที่ที่มีไลน์ที่ออกไปในสื่อใช่ไหมคะว่า แนะนำให้ผู้ไม่ต้องพูดว่าฉี่บนเรือ ใช่ไหมคะอันนี้น่าจะเห็นกันนะคะ เนื่องในตอนนั้นน่ะ กติก ได้โทรศัพท์บอกโบ ถึงข้อมูลว่าตัวเขาไม่ได้เป็นคนเห็นเหตุการณ์ แต่เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ โบจึงบอกเขาไปว่าแล้วทำไมเราถึงต้องพูดว่า ไปฉี่ล่ะ เขาก็ถามว่าเขาต้องพูดกับตำรวจยังไงโบก็บอกก็ต้องพูดความจริงในสิ่งที่เขาเห็นเท่านั้น นั่นหมายถึง ก็ลื่นหล่นลงไปคือเขาไม่เห็นนะก็คือตกเรือไปอย่างที่เขาเขาควรที่จะพูด คือไม่ควรที่จะพูดว่าไปฉี่เรื่องที่หนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องจริงที่เขาเห็นโดยตัวเองและอย่างที่สองคือแตงโมเป็นคนที่รักษา